อีหลีอีหลอนะคะ
แล้วดูนี่ฮะดูนี่
ปกติโปรเท่าไหร่คะ
บุ๊ก
อุ้ย
นี่
ปกติเท่าไหร่คะพี่นาวินต้า
ปกติเนี่ยอยู่ที่ 990
ค่ะ
แต่วันนี้เราจัดโปรให้นะครับสำหรับไลฟ์ของน้องเจนนี่เท่านั้นนะครับเหลือเพียงแค่
ค่ะ
399
โอ้
ไม่เคยลดขนาดนี้ครับนี่ลดที่สุดแล้ว
ตะกร้ามาเลยทีมงานตะกร้ามาเลยมาแล้ว
ยังไม่จบมาต่อนี่พี่มาต่อนี่
ยังสาธิตอยู่เลย
ต่อขอโทษทีค่ะ
โอเค
อันนี้คือแป้งจริงๆนะคะ
นี่นะ
อย่างที่ปัดให้ดูนะคะ เป็นฝุ่นอีหลีเด้ออ่ะ
นี
จุ่มน้ำลงไปแล้วนะคะ
่
เรามาดูกันว่าจะยังใช้ได้หรือเปล่านะคะ นี่
ใช้ได้เหมือนเดิมฮะนี่
โอ้ยผู้ใดสิถือไม่ให้เนาะสิผู้ใดหนีไปสิบอก
ปล่อยคอยให้
นี่
อ๋อขอบคุณค่ะ
เจ้าเด้อ
เดี๋ยวจะขีดเป็นสองขีดนะคะ ขีดแรกแล้วก็ขีดที่สองนะคะ
โอเค
แล้วก็เขาจะ
ให้น้องสาธิต
มีพับให้ด้วยนะคะ ในโปร399อุ๊ยขอบคุณพี่เจนนี่มากค่ะ <laughs> เป็นขาไม้ที่ดีมากเลยค่ะอันนี้ นะคะ ปาดแป้งเด้อ วืบ
ครับอ่า
ล็อกเครื่องสำอางนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ
ปึ๊บ ครับ
นี่
อ่า
แต่ว่าเนื้อแป้งสีสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นสี01นะคะ จะเป็นปัด
ค่ะ
T-zone นะคะ ให้หน้าสว่างขึ้นนะคะ
ครับผม
แป้งม่วงในตำนาน
อ่า
นี่
แป้งม่วงนะครับ
หนึ่งอันนี้คือที่ล็อกแป้งนะคะ อันนี้คือที่ไม่ได้ล็อกนะคะหนึ่งสองสาม
โอ
บัฟ ให้กล้องให้กล้องเห็นไอ้เอา
้
เอาใส่ละ
ไม่ใช่กล้องอยู่นี่
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
<laughs> เออ เป็นไง
อันนี้คือ
อันนั้นไม่ได้ล็อกที่หลุดไป
ใช่ค่ะ
ใช่อันด้านบน
ล็อกนะฮะถ้าใครใส่แมสใส่อะไรเนี่ยสมัยก่อนเนาะคือทุกอย่างมันจะล็อกไปหมดแล้วไม่ติดมากับแมสเลย
เฮ้ย ค่ะ
ครับผม
โอ้ my god
นี
เอาไหมเด้อเอาไหม
่
มันเป็นนวัตกรรมครับ
เด้อ
โอ้โหดีจริงทุกคนบอกตอนนี้ตายแล้วน้ำน้อยแพ้ไฟเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนกดตะกร้ากันก่อนนะฮะ
จุ่มน้ำโชว์นี่ ชอบจุ่มน้ำ
<laughs>
โอ้ยโอ้โอ้
อุ้ย
วันนี้เตรียมเครื่องดนตรีให้พี่นาวินต้าเลย
โอ้โห
นะคะ
น่าจะทีน่าจะ
ดีใจมากเลยนะได้เครื่องดนตรีครบตัวเลยครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องกดตะกร้าก่อน
มีทั้งหมด
นะคะ
มีทั้งหมด3สี3เบอร์นะคะ มี01 02 แล้วก็03นะคะ01เป็นแป้งม่วงนะคะ แล้วก็02สำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ แล้วก็03สำหรับผิว2สี น้องบิวใช้ 03นะคะ
อ่า ครับผมนี่
สำหรับแป้งม่วงนี้แนะนำเลยนะครับสามารถซื้อคู่นะครับแป้งม่วงและเบอร์01หรือแป้งม่วง01และเบอร์02นะครับหรือว่าแป้ง
ค่ะ
โอเคครับ
ม่วง 01แล้วก็03 ได้แล้ว
ครับผมใช่
ค่ะ
แต่สภาพ
แล้ว
สีผิวนะครับเพราะว่าแป้งม่วง01เนี่ยมันจะเหมือนเป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสเพราะสีม่วงเวลามันเจอกับสีน้ำตาลมันจะออกมาเป็นขาวใส
ครับ ครับ อ่าใช่เพราะผมใช้อยู่เวลาขึ้นคอนเสิร์ตนะตอนแรกเราเป็นผู้ชายเนาะเราก็ไม่รู้เรื่องแป้งอะไรมากเท่าไหร่แล้วคราวนี้
ค่ะ
ครับ
แบบว่าพี่นาวิต้าให้มาเป็น
ว่ายิ่งขึ้นเวทีแป้งยิ่งต้องดี
คือ ใช่คือ
ใช่
ใช่
พี่
ใช่ค่ะใช่ใช่
เห็นเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแต่ก็ใช้แป้งนะเพราะ
อ่า
เอาใช่
ว่าบางทีใช้ในบางวันที่เราแบบเหมือนเราออกงานเหมือนมาที่นี่บางทีเราก็แต่งหน้าบ้างอะไรเงี้ยมัน
ใช่
ค่ะ
นิดหน่อยอ่ะใช่ไหมแล้วตัวเนี้ยมันเหมาะกับเหมือนพวกเราอ่ะที่
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างพี่บางทีขึ้นเวทีอย่างน้องพีพีแบบเต้นนะ
เหงื่อเหงื่อกระจายอะพี่
เหงื่อตัวนี้นะคือถ้ามีแป้งตัวนี้อยู่บนหน้านะ
<laughs> เต้นทิ้งเหงื่อแบบ กระจาย ครับ
เหงื่อเวลาที่เขาออกจากผิวหน้าเราอ่ะมันออกมาเป็นเม็ดนะแล้วมันกลิ้งหายไปเลยอ่ะเพราะด้วยความกันน้ำของเขานึกภาพออกไหมเนี่ยเขาอยู่ในน้ำได้อ่ะ
ใช่ ครับ
คือพอ
สาธิต
เหงื่อออกมาปุ๊บมันกลิ้งไหลออกไปเลย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ผิวเรากันน้ำได้ที่สำคัญเขาสามารถควบคุมความมันด้วยก็คือเขาซับมัน
โอ้
อืม
มหาศาลเลยอ่ะคือมันทำให้หน้าไม่มันผ่องไปเลยเออดีมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อนะคะ จิ้มได้เลยตอนนี้โปรตะกร้าขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เท่าไหร่นะคะพี่นาวินต้า
399 ครับ จาก
399
990 บาทเหลือเพียง 399 ครับ
โอ้ลูกค้ากดได้แค่369จ้า
เออ
นี่แล้วลงไป 369 ด้วยเย้
369 เลยค่ะ
ครับผมครับ
เร็วเร็วเร็วถ้าอยากเห็นสองคนนี้เต้นต้องขึ้นฮอตก่อนนะ
อ่า
เออ
ช่วยกันเคาะจงเคาะใจด้วยนะครับ
ขึ้นฮอตแล้วค่ะตอนนี้
เฮ้ยเอาฮอต999ก็ได้ไป
เอาขึ้นแล้ว
อ่ะฮอตฮอต999เนาะแม่
99ฮะ99 มา
จริงทุกคนราคาวันนี้นะคะจาก 990 369 เป็นแป้งล็อกเครื่องสำอางคุมมันได้ดีด้วยนะคะ คือการจะเป็นนักร้องศิลปินแดนเซอร์เนี่ยคือตัวแป้งเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเหงื่อไหล
ค่ะ
เวลาแบบลงจากเวทีต้องไปถ่ายรูปต่อกับแฟนคลับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องรักษาความสวยบนใบหน้าเอาไว้ แล้วก็แป้งตัวนี้ถ้ายูกิกับพีพีเลือกแล้วนั่นแปลว่าสามารถทำได้จริงอย่างที่พูดแน่นอน
ไอ้นี่
แล้วเมื่อกี้ที่น้อง
แม่นจ้ะ
test ขอ test อีกทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เลย
นี่ดูนะทุกคนแต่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 
นี่
อ่ะ
ครับ
แต่แต่แต่
นักดนตรีเราหายไปไหน
แต่แล้วบางทีไปกินข้าวแป๊บเนี้ย
ไม่กินครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาปุ๊บเดี๋ยวเราขายกันอีกทีโอเคอันนี้เราซ้อมขาย
โอเคครับผม ซ้อมขายซ้อม
อ่ะ
ใกล้กล้องเลยค่ะ
ขาย
อ่ะ
ครับผม
ลูกค้าบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อดี
ใช่เหรอ
อ่
มาก ผิวโทนเหลื
ค่ะ
า
องใช้เบอร์ไหนคะพี่
ใช้สี002 ได้เลย
02 ได้เลย
02 02
ถ้าเกิดว่าผิวขาวอมชมพู 01
ก็
ครับผม
02 นะ
02 ได้เลย
02 ค่ะ
โอเคค่ะ
02 ครับ
ขาวอมชมพู 02ขาวเหลือง 02 นะแต่ถ้าผิว2สีเนี่ย 03
02อ่ะ อันนี้คือ นี่
03 ผิว2สี
ครับ
นะคะ แล้วแต่เลือกเลย
ปึ้ง
อุ้ยดูนะ
เอาใช่เหรอเอา
ว่าไปใส่ดอก
นี่นะคะ ด้านบนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว นี่
นี่นี่นี่อันนี้คือน้องล็อกให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาโดนเหงื่อโดนน้ำเนี่ยมันสามารถล็อกได้จริงหรือไม่
อ่ะ
นะคะ
ครับผม
ผิวเข้มผิวเข้มใช้03ได้เลย
มา
03ได้เลยค่ะ
03 ครับ
เนาะแป้งต้องขาวก่ว่าหน้าเราอยู่แล้วอุ้ยตอนนี้ออเดอร์มารัวแล้วนะว่าไม่ได้นะ
ใช
คู่นี้มาเมื่อไหร่ก็แตกก็แตนนะ
เออ
พอได้รถ
ขอบคุณค่ะอ่ะเริ่มเลยนะแม่หนึ่ง
ถ้า600,000 ก็หอมแก้มให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่ะ เริ่มเลยนะ
ชอบเห็นคนรักกัน
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ไป
บวบนี่
โอ้ เห็นเปล่า
ไม่ออกนะคะข้างบนนะคะไม่ออกเด้อ
จริงด้วยนะเว้ยอันที่ไม่ได้ล็อกอ่ะมันหลุดจริงๆนะเพราะฉะนั้นแป้งต้องล็อกเครื่องสำอางจริงๆทุกคนเราไม่ต้องใช้กุญแจบ้านนะคะเราใช้แป้งตัวนี้ได้
ใช่แล้วพี่
ใช้แป้งได้เลย
เลย ล็อกได้เลยนะคะ
รับ รับรองขโมยไม่กล้าเข้าบ้านแน่นอน
เดี๋ยวโทษนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อันนี้ไม่มีปลายทางนะคะลูกค้า
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีปลายทางนะคะ
ไม่มีนะคะขอคนพร้อมชำระเลยเท่านั้นนะ
เนี่ยฮะเนี่ยพอแป้งเขาอยู่
อืม
ค่ะ
ที่แปรงนะฮะให้ดูความกันน้ำของ
นะ
อ่ะดู
เขา
ครับผม
ค่ะอ่ะใกล้ๆเลยค่ะใกล้ๆเลยค่ะ
พี่นาวินต้าเทสให้ดูแล้วนะ
ให้ดูฮะความกันน้ำของเขา
จุ๋ม ไม่หลุดนะฮะ
อุ้ย
อ่า
ไม่หลุดเลยอ่ะโอ้โห
เออ เออ
เขาก็ยังเป็นแป้งเหมือนเดิม
อ่า
พี่ไปเอาสูตรเหล่านี้มาจากไหนหนูว่าพี่ทำของดีเกินไปอ่ะ
คือโมเลกุลของแป้งเนี่ยเขาอยู่ชิดกันมาก
ค่ะ
ครับผม
เกินกว่าที่น้ำเขาจะแทรกเข้าไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีนาโน
อ่า
แล้วมันเป็น
อืม
nano coating ไงคือเราก็รู้ว่าเราทำยังไงแล้วให้เพื่อให้มันได้ Product ที่ดีที่สุด
อ่า
เนี่ยมันกันน้ำไปถึงขั้นเมล็ดของมันเลย
ค่ะกันน้ำไปถึงขั้นเมล็ดของมันเลยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ใช้อยู่แล้วรู้สึกว่าโดนน้ำโดนเหงื่อแป๊บแป๊บหลุดแป๊บแป๊บไปใช้แบรนด์ของพี่นาวินต้ากับพี่น้ำหวานได้เลยกับชื่อแบรนด์อะไรนะคะตัวนี้
Perfect Blink ครับ
Perfect Blink นะคะตอนนี้ตะกร้าฮอตจะ300แล้วเห็นไหม
Perfect Blink มาเลยค่ะแม่มาเลยมา
ได้เลยกดได้เลย
เร็ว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 
เลย มาเด้อ
ฝากเคาะจงเคาะใจด้วยนะ
กดนะกดรอนักดนตรีนะจังหวะนี้กดรอนักดนตรีนะ มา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 ใครยังไม่กดกดได้เลย
กดกดดันนักดนตรีหน่อยฮะ
ฮะ
กดกดดันนักดนตรีหน่อย
อ๋อ
กดตะกร้าแล้วครับ
โอ้แล้วตอนนี้พิเศษนะฮะเราเปิดปลายทางให้เราด้วย
ครับผม
อ่ะเปิดปลายทางให้แล้วนะคะ
อ่า
ตอนนี้เปิดปลายทางให้แล้วนะครับ
แม่สำหรับใครที่รอปลายทางนะคะ
อืม
กดปลายทางเลยอย่าตีกลับเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าตีกลับเด้อครับอย่าตีกลับเด้อ
อย่าตีกลับเด้อขอลองหลาย
ตีกลับไปสิตีเธอเด้อ
เออ
ๆอ่า
อุ้ยชอบขอดูแป้งหน่อยนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
อยากมาเห็นใกล้ๆดูทุกคนดู
มันดีจริงพี่มันดีจริง
อ่านี่
แล้วติดดีมากนะเอาดีๆ
ค่ะ
นี่พระเจ้าโอ้โห
เขาจะเบลอผิวด้วยนะคะ
และเนื้อบางเบาเบอร์รูขุมขนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เกลี่ยง่ายด้วยนะแป้งเป็นเนื้อแป้งบางเบาทุกคนเกลี่ยเบาๆเนี่ยไม่ได้ใช้พับเลยดูดิ คือดีมากนะคะ
ค่ะ
แล้วแป้งที่ดีต้องอย่างที่บอกว่ากันน้ำกันเหงื่อได้แบบ 100% ล็อกเครื่องสำอางได้ดีนี่เป็นทางของพวกเราเลยไม่ใช่แบบไปหาผู้ชายตอนเช้านัดเจอตอนเย็นแป้งไปครึ่งหน้า
อ่าใช่ฮะ หน้าหยือนะ
หน้าเนื้อ
แล้ว
หน้าหยือ
ผู้ชายเลิกนะ ผู้ชายเลิก อุ้ยตายแล้วยอดพุ่งมากแรงมาก
มาเลยจ้า
มาเลยครับมาเลยครับ จริงมันถูกมากนะพี่ทำไมรอบนี้ใช่
ใช่คุ้มมากครับคุ้มมากครับเพราะว่าจาก 990 บาทนะต่อตลับนะครับวันนี้เนี่ยเหลือ
ค่ะ
399 นะครับเฉพาะไลฟ์นี้
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับผม
นี่คือราคาที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ๆเห็นวันนี้จะไม่เห็นราคานี้อีกแล้วนะครับมันจะมีราคาอื่นที่มันมากกว่านี้นี่คือ
อ่า
ค่ะ
ราคาดีที่สุดแล้วนะครับดังนั้นกดได้เลยไม่ต้องลังเลครับ
แรง
ค่ะ
โอ้โหยิ่งกว่า
มีไหมไหม
11.10 เดี๋ยวเอาให้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่แกล้งหยอกพี่เมื่อกี้ถามพี่
มาเลยค่ะแม่เลิศๆไปเออ
ครับผมกดมาฮึบ
ประเทศดนตรีเองเราเรียกประเดี๋ยวอาจารย์ดนตรีว่ามา
ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึ
มาแล้วสิ
จะเขีย
บโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัส้ดีค่ะเฮ้ย
ว
คนเล่ฉีดอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หักเขาบละไอ
พร้อมไหมล่ะพร้อมจะร้องไหมล่ะ
พร้อมค่ะ
อุ้ยตอนนี้ออเดอร์รัวมากแกเอาดีๆตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วแป้งสีม่วง
อ่าฝากเข้าใจด้วยนะครับ
สีม่วงคือเบอร์
01
01นะคะแป้งม่วง01เด้อพี่น้อง
01ครับ อ่า
แล้วก็สีครีม
สี 02 นะคะสำหรับผิวขาวเหลืองค่ะ
ครับ
นี่
แล้วก็ 03 ผิวสองสีนะคะ
ผม
แรงมากแรง
อืม
สีม่วงเขาเรียกว่าแป้งนางฟ้านะ
มาก
อ่
ครับคือทาไปแล้ว
อ่
า
หน้ามันจะบริ้งประกาย
า
ทาแล้วออร่าทันที
ออร่า
คือแบรนด์พี่อะแบบชัดเจนมากที่แบบเอาน้ำมาใช้มาโชว์ให้เห็นว่านี่มัน
ค่ะ
อ่า
เป็นไลฟ์สดกันใช่ปะมันไม่ใช่คลิป
ค่ะ อ่า
ใช่
ถ้ามันโป๊ะมันก็ปึ้ง
ใช่
ปึ้งเลย
มันไม่มีคือมันไม่มีทางพลาดนะคือยังไงมันกันน้ำได้ดีมากนะ
ปึ้งเลย
เพราะว่านี่คือ perfect perfect และ perfect ค่ะแม่
มัน perfect อ่า
พี่ขาขอมาอีกตัวหนึ่งค่ะนักร้องของเราพร้อมแล้ว พร้อมนะ
นี่
ถ้าร้องเพลงปุ๊บมันจะไปที่700,000เลยปะ
ค่ะ จะไปไหมล่ะคะถ้าไม่ไปก็ยังไม่ลองนะอาจจะยัง
เราให้พี่นาวินต้าร้องก่อนแล้วพวกเราค่อยทีหลัง
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
พี่น้ำหวานมานั่งด้วยกันไหม
อาจารย์เล่นหมอลำได้ไหมคะ
ได้ทุกเพลง
เดี๋ยวขอตกลงกับนักดนตรีก่อนนะ
โอเค
Happy Birthday to you ก็เล่นได้
อ้าว
ถนัด
ไหนวะเอาเรายืนกันเนาะจะได้มี energy กัน
ได้ได้ค่ะได้ค่ะมา
มาเห็นพี่จิ้งหรีดไหมเมื่อกี้
เริ่มเลย ยืนไซด์นอกไปเนี่ย
ใช่พี่น้ำหวานมา
มา